สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้หัวจรวดครับมาชี้เป้ากันนะครับอ่าเลขคันนี้เป็นอ่ารถปี สี่สิบ นะครับนะจดปี สี่สิบ เครื่องยนต์ก็เป็นตัว ห้า แอล ครับ สามพัน ซีซี ดีเซลครับ พวงมาลัย power ครับ เกียร์ ห้า นะครับแล้วก็เป็น D4D ครับเฟืองท้ายแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับสีสวยไม่มีผุครับ ระบบแอร์นี่เย็นใช้ได้ครับนะทั้งหน้าหลังครับช่วงล่างแน่นๆยกสูง สองถึงสาม นิ้วครับแล้วก็เป็นโช้คแต่งสี่ต้นนะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นคู่หน้านะครับแล้วก็เบาะนี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด คู่นะครับแล้วก็คอนโซลสวยๆครับ คอแต่งครับพวงมาลัยแต่งกุญแจรีโมทครับมีเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยครับเครื่องเสียงจอ ดี วี ดี กล้องหน้ากล้องหลังมีให้พร้อมครับเกวัดแยก ภายในนี่สวยๆครับฟิล์มดำตีพื้นตีนเป็ดใหม่เรียบร้อยครับมีเบาะให้สามแถวครับ แล้วก็บันไดสแตนเลสนะครับ rack หลังคาไฟชิด นี่มีให้ครบครับ snorkel ล้อแม็กแต่งยางแม็กซิสนะครับ เอ็ม ที เจ็ดหกสี่ ปี สองพันยี่สิบ ครับระบบไฟนี่ครบทุกจุดครับ ระบบเบรกก็ยังดีครับเกียร์คลัตช์แน่นๆครับเอกสารชุด พร้อมโอนครับคันนี้ก็ ราคานี่ผู้ขายตั้ง ราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็รถอยู่บางแสนครับใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูจริงกันได้ครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้าไปใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ